PIT Channel สวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาออกกำลังกายเด้อจ้าออกกำลังกายตอนดึกตอนนี้กะ3 ทุ่มครึ่งแล้วจ้าพี่น้องจ้า อันเป็นหยังฮู้บ่จ้า เพราะว่ากินเกินอัตราจ้า <laughs> ก็ต้อง burn นิดนึงจ้ามื้อนี้พอดีลูกบ่อยู่จ้าลูกชายบ่อยู่ก็เลยแบบว่า มีเวลาแดก็เลยสิเอาออกแดจักหน่อยจ้า พอดีตอนแรกๆพิมพ์ก็ลดได้แล้วจ้าลดได้หลายโลแล้วบาดนี้พิมพ์ก็เกิดอยากลองจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ย เป็นจังซี่อีหลีพี่น้อง เพราะว่าเป็นพิมพ์เป็นคนขี้สงสัยแม่จ้าบางเที่ยแบบว่าก็สงสัยเนี่ยบ่เป็นตาสงสัยอะจ้าว่าไอ้ถ้าเกิดว่าเฮากินของแบบว่าจั่งใดล่ะ พอดีพิมพ์อะมื้อนึงพิมพ์ไปร้านเอเชียเนาะจ้าแล้วพิมพ์ก็เห็นขนมเนาะจ้าขนมคุกกี้ ขนมไอ้มักไอ้เพิ่นเอิ้นอีหยังบ้านเฮาอันขนมปิดแม่จ้าใส่หมักนัดนั่นล่ะจ้า โอ้ย อันของโปรดเลยจ้าพิมพ์ก็เลยแบบจะลองเบิ่งว่าคันกินกระปุกนั่นน่ะ ไปแล้วมันสิน้ำหนักขึ้นสิส่ำใดว่าซั่น อันลดมาแล้วประมาณ2-3โลนี่ล่ะจ้า บัดนี้ก็เลยมากินอันมักนัดปุกนั่นล่ะจ้าประมาณ เกือบครึ่งโลแม่จ้า <laughs> มื้อต่อมามาเบิ่งบัดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำหนักขึ้น <laughs> น้ำหนักขึ้นโลกว่า ตาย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 ส่วนสิเอาลงได้แต่ละโลเนี่ยจ้ะมันก็บ่เป็นอัน ใช้เวลาแต่แป๊บเดียวดิจ้ะก็ใช้เวลาโดนแดอยู่ส่วนสิได้ <laughs> บัดสิขึ้นมันขึ้นแป๊บเดียวบัดเนี่ยจักเคล็ดลับคักๆจ้ะพี่น้อง <laughs> คันไอ้สำหรับเทรนเนอร์พิมพ์นะจ๊ะคันเขามาเบิ่งผู้ใดเด้อน้องๆจ้า อันปิดหูปิดตาไว้เด้ออย่าสิมาเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวสิฮู้ว่าเป็นหยังจังบ่ค่อยเห็นนั่น <laughs> บ่ค่อยอยากลงรูปอยากลงหยัง พุงขึ้นจ้าพุงขึ้น เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเอาลงแล้วสิพยายามพยายามลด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  <laughs> ให้อยู่ให้คงที่ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเล่นเนี่ยจ้าพี่น้องจ้า เนี่ยจ้าตัวซอย เดี๋ยวสิเบิ่งสิซอยได้บ่ เนี่ยจ้า <laughs> เดี๋ยวมา burn ไปนำกันนะจ้าเด้อพี่น้อง อิงปิดให้แม่แน่ ตอนนี้ก็ได้ฟังดนตรีจบไปสองเพลงแล้วจ้าพี่น้องจ๋า อันนั้นก็คือที่พิมพ์บอกไปเขียนบอกไปแล้วจ้า ก็เป็นเพลงของพิมพ์เองจ้า เพลงที่พิมพ์แต่งขึ้นมาจ้า แต่งขึ้นมาแล้วให้น้องอยู่ทางเมืองไทยนะจ้า ทางเมืองไทยให้เพิ่นเฮ็ดให้ มันก็มีอยู่หลายเพลงอยู่จ้า แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วคือว่าล่ะจ้า เพราะว่าพิมพ์ก็บ่ได้ไปเฮ็ดให้มันเรียบร้อยจ้า บ่ได้กลับบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ ปกติแล้วพิมพ์ก็ว่าสิเดินทางกลับไปตั้งแต่ปีกายนี่พู้นล่ะจ้า ว่าสิไปเฮ็ดให้มันเรียบร้อย แต่ว่าก็พอดีมาติดโควิดนี่ล่ะจ้า ก็บ่ได้กลับบ้านเลย แล้วก็เลยแบบได้คาราคาซังอยู่แบบนี้ล่ะจ้า ก็เลยไปไสบ่เป็นจ้าพี่น้องจ้า ก็เลยได้เอามาเนี่ยจ้า เอามาให้พี่น้องฟังเนี่ยจ้า ถึงพิมพ์ออกกำลังกายนำ แล้วพิมพ์ก็บ่ได้ตัดต่อพร้อมจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นจ้า <laughs> บ่แม่นหยังดอกพี่น้องจ้า เฮ็ดบ่เป็นก็เลยให้เอาแบบสดๆ เลยจ้าเด้อ อันนี้ก็เป็นฮูลาฮูปของพิมพ์นะจ้า เป็น 1,000 ครั้งแบบบ่ให้ตก อันนี้มันก็แบบหวุดหวิดไปหลายรอบอยู่จ้า เพราะว่าผนังที่บ้านพิมพ์นะจ้า มันบ่มีพื้นที่หลายจ้า เพราะว่าตรงอยู่ข้างหน้าพิมพ์ที่พิมพ์นั่นอยู่นะจ้า มันก็สิเป็นโต๊ะกินข้าวเนาะจ้าเนาะ มันก็สิเป็นโต๊ะกินข้าว แล้วก็มันก็สิมีพื้นที่บ่กว้างจ้า บ่กว้างในช่วงที่พิมพ์เนี่ยจ้า เล่นฮูลาฮูปเนี่ยจ้า ตรงข้างๆ ก็บ่มีพื้นที่คือกันจ้า เพราะว่าพิมพ์วางของบ่มีหม่องใส่ ของหลายคักๆ จ้าพี่น้องจ้า เฮือนก็บ่ทันได้เมี้ยนแล้วอยู่จ้า เก็บย้ายบ้านมาเป็น 2-3 เดือนแล้วบ่ทันได้แล้วอยู่ <laughs> ขามาเฮ็ดช่อง ขามางมแต่อยู่นี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า ก็ไคอยู่จ้า ก็เป็นสิ่งที่พิมพ์มัก ที่พิมพ์ใฝ่ฝันมาแต่โดนแล้วจ้าพี่น้อง ก็เป็นสิ่งที่พิมพ์เฮ็ดแล้วพิมพ์มีความสุขเนาะจ้าเนาะ ให้เป็นจั่งใดพิมพ์ก็ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปเอาล่ะจ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง พิมพ์บาง ก็สิมีแบบมื้อใดมื้อหนึ่งนะจ้า ถ้าเกิดว่าผีเข้าผีออกเนี่ยล่ะจ้า พิมพ์อาจสิมาเปิดเพลงแล้วก็ร้องให้พี่น้องฟังนะจ้า ก็สิมาหอนให้ฟัง <laughs> ผู้ใดบ่อยากฟังเสียงพิมพ์ก็ต้องปิดหูเอาเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าพิมพ์ก็สิร้องอยู่ดีล่ะจ้า บ่ฮู้ว่าสิไปร้องให้ผู้ใดฟังเด้อ เพราะว่ามันนั่นแหมจ้า มันก็ต้องทดสอบพร้อมจ้า <laughs> สิว่าพิมเป็นบ้าก็เป็นบ้าล่ะจ้าพี่น้อง ถึงบ้าถึงป่วง แต่ว่าเพิ่นก็ว่าคนบ้านี่เนาะจ้าพี่น้องจ๋า คนบ้าเด้จ้า มีความสุขนะ ก็อยากมีความสุขคือกันล่ะจ้า ก็เลยขอลองเป็นคนบ้าเบิ่งกันนะ ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิมีความสุขที่แท้จริงคือเพิ่นว่าบ่ อันนี้ก็ไปได้ 700 800 รอบแล้วจ้าพี่น้องจ๋า อันพิมพ์ว่าสิเอาเพลงใส่อีกแล้วบาดนี้ พิมพ์ก็เอาใส่บ่เป็นจ้า ในช่วงที่พิมพ์อันนี้นะ ให้ลูกสาวเปิดให้ แล้วบาดนี้ไผในเพลงอันที่พิมพ์อันนั่นไว้ มันก็มีที่เพิ่นแบบว่ามีเพิ่นร้องนำ แล้วบาดนี้ก็บ่อยากเอาอันนั่นของเพิ่นตอนช่วงที่เพิ่นร้องมานำเนาะจ้า ก็อยากเอาแค่ดนตรี แต่ว่าพิมพ์หั้นหยุดบ่ได้จ้าพี่น้อง เพราะว่าพิมพ์ขาเล่นฮูลาฮูป พู้น นับนิ้วก็นับผิดแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> สิป่วงปานใดก็เบิ่งโลดจ้าพี่น้องจ๋า พิมพ์ก็ขอขอบคุณนะจ้าพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ้าที่เข้ามาเบิ่งพิมพ์ คันผู้ใดบ่ทันได้ติดตามก็อย่าฟ้าว อย่าลืมนะจ้า ให้ฟ้าวมาติดตามเบิ่ง ก็สิมีหยังแบบผิดแปลกแหวกแนว แปลกประหลงแปลกประหลาดไปตามประสาพิมพ์นี่ล่ะจ้า เพราะว่าพิมพ์เป็นคนมักม่วนจ้าพี่น้องจ๋า พิมพ์บ่มักความเครียด เครียดหลายตีนกาขึ้นหลายคักหลายแน่จ้า โอ้ย เบิ่งแต่หน้าโลด ขุนกาก็มีหลายหม่องคักๆ เครียด บาดนี้ก็เลยบ่อยากเครียดบาดนี้จ้า ก็อยากพาพี่น้องแบบม่วนคลายเครียดนำบาดนี้จ้า สิพาพี่น้องมีสุขภาพดีไปนำกัน มีแต่ความสวยความงามเป็นสาวพันปี หนุ่มพันปีไปเด้อจ้าเด้อ เบิ่งโลดจ้า แอวก็เริ่มมีแล้วจ้า แต่กี้พุงย้อย <laughs> พุงโยด พุงโยด พุงย้อย ตอนนี้ก็ได้ 900 รอบแล้วจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ได้ 900 แล้ว ก็สิฮอดอันความจริงแล้วจ้า ตอนนี้ก็อดสาฟังพิมพ์พากย์ไปเอาเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเสียงดนตรีบ่มีแล้ว คันสิให้มาร้องเพลง พิมพ์ก็บ่กล้าร้องดอกจ้า เสียงบ่ทันได้เข้าขั้น <laughs> ต้องหัดอีกจ้า <laughs> เดี๋ยวสิเก็บตัวก่อนจ้า เดี๋ยวสิเก็บตัว เดี๋ยวเสียงไคแด่แล้วจั่งสิมานั่น เพราะว่าอันพิมพ์เพิ่งหายจากบ่สำบายแหมจ้า บ่สำบายมาเป็นเดือนจ้า แล้วเสียงบ่มี สิร้องบัดใดเสียงก็คือจั่งมีแต่อิหยังติดคอนี่ล่ะจ้า แล้วบาดนี้ร้องเพลงก็ร้องเพลงยากยากนะ แล้วเสียงก็เสียงบ่มีพลังพร้อมจ้า ก็ต้องสิได้ไปฝึกไปนั่นใหม่ล่ะจ้า เพราะว่าเวลาอันมื้อใดมื้อหนึ่งมาเนาะจ้า คันบ้านเมืองเพิ่นเปิดแล้ว ได้กลับบ้านแล้ว บาดนี้พิมพ์ก็อยากไปเฮ็ดให้มันแล้วเนาะจ้าเนาะ ก็สิอยากเก็บเงินกลับบ้านเฮาล่ะจ้า ไปเฮ็ดให้มันแล้ว ตอนนี้ก็ถึง 1,000 รอบแล้วจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย ขอบคุณหลายๆ จ้า โอ้ย เมื่อยจ้า ฮอด 1,000 รอบแล้วจ้า 1,000 รอบเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ว่าสิต่อไปอีกกะ <laughs> สิโดนโพด เฮ้ย แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเจ็บหน้าท้องจ้าพี่น้องจ้า <laughs> เพราะว่าพิมบ่ค่อยได้เฮ็ดดูปานใด คันมีเวลาโดนๆ พู้นจ้าจั่งเฮ็ดเทื่อหนึ่ง คันลูกอยู่เนี่ยจ้ามากวน กวนแล้วบาดนี้ก็บ่ได้เฮ็ดจ้อย ก็ได้เซา เดี๋ยวสิพากันไปเฮ็ดอันนั่น เดี๋ยวลูกสิอยากเฮ็ดนำ แล้วบาดนี้ก็ไปถืกนั่นถืกนี่ พังแตกไปเบิดจ้าพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ก็ได้เหงื่อนิดนึงจ้ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยหลายจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพิมเป็นคนเหงื่อออก บ่แม่นคนเหงื่อออกง่ายปานใด อันเพลงที่ให้ฟังนี่เด้อจ้ะ ไปอันตอนต้นๆ เนี่ยจ้ะ ที่มีแต่ดนตรีเด้อจ้ะ เป็นเพลงที่พิมให้เพิ่นเฮ็ดให้จ้ะ เป็นเพลงที่พิมแต่งขึ้นน่ะจ้ะ สองเพลง สองเพลงนั่นน่ะจ้ะ ที่เฮ็ดบ่ทันได้แล้วจ้ะ ว่าสิเอาเพลงอื่น พิมก็ย้านอันติดลิขสิทธิ์เพิ่นนั่นล่ะจ้ะ พิมก็เลยบ่กล้ามาเอาออก เอามาเต้นใส่ดนตรี <laughs> พิมก็เลยได้เอาเพลงอันของพิมเองเลยจ้ะพี่น้องจ้า อันคันจั่งใดก็อดทนฟังกันเด้อจ้าเด้อ <laughs> แต่พิมก็ตั้งใจเฮ็ดค่ะ ตั้งใจเฮ็ดแน่จ้ะพี่น้อง แต่มันก็ติดอยู่โควิดเนี่ยจ้ะ ก็เลยบ่ได้กลับบ้าน บ่ได้กลับบ้านก็เลยบ่ได้อันเฮ็ดให้มันสำเร็จลุล่วงจ้ะ ก็เลยได้เอามาให้แบบว่าจิกลิกจกหลอกฟังแบบ ให้พี่น้องได้ฟังจั่งซี้ล่ะจ้ะ <laughs> เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พิมก็ขอขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ้ะเด้อที่เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจพิมตลอดเลย พิมก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือกันล่ะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ พิมก็ขอสวัสดีจ้า บ๊ายบาย